ยินดีต้อนรับกลับสู่ Battle Beasts Thailand บ้านของสัตว์รบเหล็กยักษ์ตำนานเกราะเหล็กและเรื่องราวแห่งสนามรบวันนี้เราจะพาคุณไปสำรวจรถถังสองรุ่นที่เคยยิ่งใหญ่ในเวทีเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Type 69II และ Type 59 แม้เวลาจะผ่านไปแต่ร่องรอยของพวกมันยังคงอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของกองทัพไทย มาเริ่มกันที่ Type 59 รถถังที่เปลี่ยนโฉมสนามรบของหลายประเทศ รวมถึงประเทศไทยพัฒนาโดยจีนในช่วงปลายยุค 1950 Type 59 เป็นรถถังที่พัฒนามาจากแบบแปลนของโซเวียตรุ่น T-54A ซึ่งจีนได้มาในช่วงที่ทั้งสองประเทศยังเป็นพันธมิตรกัน Type 59 ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด 100 มิลลิเมตร เครื่องยนต์ดีเซลและเกราะที่แม้จะบางเมื่อเทียบกับมาตรฐานปัจจุบัน แต่ในยุคนั้นถือว่าแข็งแกร่งและน่าเกรงขาม ประเทศไทยเริ่มได้รับ Type 59 ในช่วงปี 1980 ซึ่งในเวลานั้นถือว่าเป็นการยกระดับศักยภาพของกองทัพอย่างมาก รถถังรุ่นนี้ใช้งานง่ายดูแลรักษาง่ายและทนทานต่อสภาพอากาศเขตร้อนของประเทศไทย แต่เมื่อเวลาผ่านไปเทคโนโลยีการรบก็พัฒนาอย่างรวดเร็ว รถถังยุคใหม่มีเกราะที่หนาขึ้น อาวุธที่แม่นยำขึ้น และระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์ที่ชาญฉลาดขึ้น Type 59 เริ่มล้าสมัย และนั่นคือช่วงเวลาที่ Type 69II เข้ามามีบทบาท Type 69II คือการพัฒนาต่อยอดจาก Type 59 อย่างชัดเจน โดยเฉพาะในเรื่องของระบบควบคุมการยิง กล้องเลเซอร์ และเครื่องยนต์ที่ทรงพลังมากขึ้น ปืนหลักขนาด 100 มิลลิเมตร ถูกเปลี่ยนเป็นแบบปืนเรียบที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะความเร็วสูงและกระสุนระเบิดได้ ประเทศไทยรับ Type 69II มาจากจีนในช่วงทศวรรษ 1990 เพื่อเสริมกำลังพลเกราะโดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนหรือพื้นที่ที่มีภัยคุกคามระดับต่ำ แม้ว่า Type 69II จะยังไม่สามารถเทียบชั้นกับรถถังแบบตะวันตกอย่าง M60 หรือ Leopard ได้แต่ก็ถือว่าเพียงพอต่อบทบาทของมันในยุคนั้น ทั้งในด้านการฝึกการลาดตระเวนและการสนับสนุนภาคพื้นดินในสถานการณ์สงครามต่ำระดับ และแล้วก็มาถึงปี 2026 กองทัพบกไทยได้หันไปใช้งานรถถังรุ่นใหม่อย่าง VT4 จากจีน T84 Oplot M จากยูเครนรวมถึงการอัปเกรด M60A3 ให้ทันสมัยมากขึ้นแล้ว Type 59 และ Type 69II อยู่ตรงไหนในตอนนี้ คำตอบก็คือ ในช่วงขององค์การเปลี่ยนผ่านรถถังเหล่านี้จำนวนมากถูกปลดประจำการจากแนวหน้า บางคันถูกเก็บไว้ในคลังสำรองบางคันยังใช้ในภารกิจฝึกกำลังพล และบางคันถูกจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์หรือกิจกรรมของกองทัพ แม้จะไม่ถูกใช้ในสนามรบอีกต่อไป แต่บทบาทของมันในประวัติศาสตร์ยังคงสำคัญ Type59 เปรียบเหมือนรากฐานของกองทัพเกราะไทย ส่วน Type 69II คือก้าวต่อไปขององค์การพัฒนายุทธวิธีและเทคโนโลยีการรบ หนึ่งในจุดแข็งของรถถังทั้งสองรุ่นนี้คือ ความเรียบง่าย แตกต่างจากรถถังยุคใหม่ที่ต้องพึ่งพาคอมพิวเตอร์ ระบบเซ็นเซอร์ และช่างซ่อมเฉพาะทางรถถังรุ่นเก่าเหล่านี้สามารถซ่อมบำรุงได้ภาคสนาม โดยใช้เครื่องมือพื้นฐานไม่กี่ชิ้น เหมาะกับภูมิประเทศที่ขรุขระและห่างไกลในไทย แต่เราก็ต้องยอมรับความจริงว่ารถถังเหล่านี้ไม่สามารถรับมือกับภัยคุกคามสมัยใหม่ได้อีกต่อไป เกราะของมันบางเกินไปปืนใหญ่ล้าสมัยระบบควบคุมเป้าหมายก็ยังเป็นแบบดั้งเดิม และขาดการป้องกันจากอาวุธแม่นยำเช่นจรวดต่อต้านรถถังหรือโดรนติดอาวุธ นั่นคือเหตุผลที่กองทัพไทยเริ่มทยอยปลดประจำการพวกมัน อย่างมีเกียรติในบางพื้นที่ของประเทศหน่วยกำลังพลสำรองยังคงใช้รถถังรุ่นนี้ในการฝึก เพราะแม้มันจะไม่ใช่รถถังรุ่นใหม่ล่าสุด แต่มันยังคงเป็นครูฝึกชั้นยอดสำหรับทหารใหม่ มีแผนบางส่วนที่อาจนำรถถังรุ่นเก่านี้ไปดัดแปลงเป็นฐานยิงปืนตายตัว หรือใช้ในการวิจัยด้านระบบไร้คนขับในอนาคต ถึงแม้ยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่แน่นอนว่าพวกมันจะไม่ถูกลืมง่ายๆ เพราะ Type59 และ Type 69II ไม่ใช่แค่เครื่องจักรสงครามแต่คือมรดกของยุทธศาสตร์ไทยรถถังที่เคยยืนหยัดปกป้องแผ่นดินไทย เคยฝึกนักรบเกราะมาหลายรุ่น และยังคงเป็นเครื่องเตือนใจว่าเราได้เดินทางมาไกลแค่ไหนในโลกขององค์การทหาร และนั่นแหละครับคือเรื่องราวของ Type59 และ Type 69II จากสัตว์รบในสนามรบสู่ตำนานที่ยังคงมีชีวิตในใจทหารไทย ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดเนื้อหาใหม่จาก Battle Beasts Thailand แบ่งปันวิดีโอนี้ให้เพื่อนๆที่ชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ทางทหาร และคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับว่า รถถังในดวงใจของคุณคือรุ่นไหน เจอกันใหม่ในตอนหน้าขอให้คุณแข็งแรงภูมิใจในชาติ และอย่าลืมมองไปที่สนามรบเพราะที่นั่นคือเวทีของเหล่าสัตว์รบ เสียงดนตรีปิดท้ายพร้อมโลโก้ช่อง และภาพกราฟิกทีมทหารจางหายไป